เจออีกแล้วครับ สวัสดีครับ กิติ ThaiTime Channel ยอด subscriber ตอนนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ขึ้นแล้วครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกันกด sub subscriber ให้กิติ มาทุ่งสงต้องมานครศรีธรรมราช ต้องมาโครงการนี้เลยครับ แสงสวรรค์ค้าไม้ พี่อำไพครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านข้างหลังผมครับ บ้านทรงเขาเรียกทรงอะไรอ่ะ บางคนเรียกทรงจั่ว บางคนเรียกทรงมะลิลาซ้อน แล้วแต่เพื่อนๆเรียกครับ ไปดูบ้านหลังนี้ดีกว่าครับ เสร็จใหม่ๆครับ เอามาวางไว้ที่ทุ่งสง ราคา พื้นที่ใช้สอยก่อน พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตร ถ้า ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตรก็กว้าง สามเมตรห้าสิบ คูณ เจ็ด เมตรครับ อันนี้ผมคำนวณเองนะฮะ ถ้าเกิดเอาหลังนี้นะ สามแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อรองกันเอง แต่ถ้ายกสูง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อรองได้อีก หมายถึงยกสูงนะ ผมบอกราคาไปในวิดีโอนะครับ เพราะว่าโครงการนี้ก็ไม่หวงราคา หลังคามุงด้วยเมทัลชีต ขวาบ้านใช้ไม้ โครงสร้างใช้ไม้ เสาหน้าหก ขวาตีแบบทับซ้อน หน้าต่างทรงยาวกลางๆ ความพิเศษบันไดขึ้นทางด้านข้างหน้า แล้วความพิเศษมีบันไดหลังให้ด้วยนะครับ มีประตูหลังให้ด้วย ความพิเศษหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำครับ เป็นไงครับ บ้านของแสงสวรรค์ค้าไม้ วันนี้กิติเอามาฝากเป็นทางเลือกในการซื้อบ้าน ซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่ง แต่ขอบคุณที่กดติดตามให้นะ โอเคนะฮะ นี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งครับ ที่เอามาฝากเสร็จใหม่ๆ ทาสีเป็นสีอะไรอ่ะ ไม่ใช่สีดำ ออกสีโอ๊กสีอะไร ไม่รู้ ดูเองฮะ ดูในกล้องวิดีโอ <laughs> โอเคครับนะสองสีนะ เล่นสองสีนะ ลูกกรงกับมานั่งแล้วก็หน้าต่างนี่อีกสีหนึ่งนะ <laughs> สีเนื้อไม้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับ พื้นที่ใช้สอยนะฮะ มีบันไดทางขึ้นสามขั้น แต่ว่าห่างๆหน่อยก็ความสูงอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เซน ยกสูงต่ำได้อีกนะฮะ โอเคครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับ ระเบียงครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบ หมายถึงว่าลึกนะฮะหนึ่งเมตรห้าสิบ มีมานั่งหนึ่งตัว ฝ้าเพดานตีเป็นหลุม นี่ฮะ นะใช้ไม้ครับ โอเคครับ ไม่ใช่อย่างอื่นนะ กรงหลังนี้ทั้งบ้านทั้งหลังก็คือไม้รับอานออเดอร์นะฮะ โอเคครับ หน้าต่างทรงยาวเป็นบานหน้าต่างปิดเปิด ประตูครับ เป็นประตูปิดเปิดนะเห็นไหมฮะก้าวมาในห้องแล้วครับ ผมก้าวมาในห้องแล้วครับ เจอห้องขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตร สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตร ระเบียงหนึ่งเมตรห้าสิบห้องน้ำหนึ่งเมตรห้าสิบ รวมกันเจ็ดเมตรพอดีครับ ฝ้าเพดานนะอย่างที่เห็นนะหนึ่งหลุมประมาณสิบเซนเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเล่นลวดลายขวาบ้านตั้งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเล่นแบบนี้เลยนะฮะ แปดสิบเปอ่าแปดสิบเซนล่างตีแนวตรง แปดสิบบนตีแนวตั้งอ่าแนวนอนนะแต่ว่ามีบางอย่างตรงกลางแน่ๆๆลูกเล่นตีแนวตั้งอยู่แล้วโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะไม่มีประตูเปิดไปห้องน้ำนะอ่าเปิดพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องครัวก็ทำแบบทรงโค้งแบบเนี้ยอ่า นะแต่ว่าในห้องน้ำมีประตูนะขอโทษทียังไม่ได้ติดตั้งนะครับพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำก็ประมาณหนึ่งเมตร อ่าสามเมตรห้าสิบคูณประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำนะครับ อ่าแต่ว่าข้างหลังอ่ะลึกเมตรห้าสิบนะครับเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจเนาะ เอาเป็นว่าหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งเมตรห้าสิบห้องน้ำแล้วก็พื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำครับฝ้าเพดานนะฮะ อ่ามีช่องระบายอากาศนะยังไม่ใส่กระจกให้นะโอเคครับบางทีก็ไปใส่หน้างานนะครับไม่ต้องกลัวครับ สรุปบ้านหลังนี้ครับกระดาษพื้นที่ใช้สอยสามเมตร สามจุดห้า ลึกเจ็ดเมตรนะครับไม่ต้องวัดอะติดตอบได้นะครับพื้นที่ใช้สอยก็คือยี่สิบสี่ตารางเมตรจุดห้า ยี่สิบสี่จุดห้านะครับราคาบอกแล้วว่า สามแสนสามหมื่นเจ็ดร้อย ห้าสิบบาทโอ้โหนี่ก็ลงลงลงเศษด้วยยกสูง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อรองกันเองครับอยู่ในทุ่งสงนครไปก่อนกดติดตามด้วยครับ